นั่นเดี๋ยวผมแจ้งข้อหาให้ทราบก่อนนะ ไอการกระทำอย่างเงี้ยเป็นการกระทำผิด พระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าปี2562นะมาตรา 17นะประกอบมาตรา 92 ข้อหามีไว้ในครอบครองสัตว์ป่าครอบครองหรือไม่อนุญาตไว้ในเจ้าที่ โทษต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีถึง10 ปีไอ้นี่ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะ และมาตรา 29 ประกอบมาตรา 89 เนี่ยข้อหาค้าสัตว์ป่าคุ้มครองหรือไม่อนุญาตเป็นทางเจ้าที่นะ แล้วขอแจ้งสิทธินะ ตอนนี้เป็นผู้ถูกจับแล้ว นะทราบว่าผู้ถูกจับมีสิทธิ์ จะไม่ให้การหรือให้การก็ได้ ถ้อยความผู้ถูกจับอาจใช้เป็นหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะพบทนายความหรือผู้ที่เป็นทนายความได้ผู้ถูกจับมีความประสงค์จะแจ้งให้ญาติหรือผู้ที่ตนไว้ใจทราบถึงการจับได้นะและตอนนี้ มีสุขภาพเป็นยังไงมีโรคประจำตัวอะไรไหม มีความดันมียากินไหม
ยากินไหม
มีไปงั้นเชิญไปสอบปากคำที่โรงพัก
ถ่ายอย่าไปเผยแพร่นะครับ
เก็บไว้ดูเฉย มาพอดี
รวมเลยไหม ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
คนละนะ คนละเจ้านะ
ไม่เขาเจ้าเดียวกันแหละ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวต้องแยกกันร่วมกัน
แต่ ร่วม
พฤติการร่วม เอานี่ เดี๋ยว ซ่อนเดี๋ยวจะช่วยพี่รถเดี๋ยว
ไปโอ้ เอาเก็บข้าวของอะไรที่ต้องการไปเรียบร้อยเนาะ
เอกสารเนี่ยอาจารย์เขา
นะ
บัตรอยู่ที่ผม
บัตรอยู่ที่นี่
บัตรอยู่ที่ผม
น้องขอบัตรประชาชนไหมครับ ไม่ได้เดี๋ยวได้แล้วเอาเชิญ
ถ่ายผู้หายรถอ่ะ
เราขายมานานยัง
ก็ขายมาปี2 กี่ปีนะ
ปีกว่านะจ๊ะ
ปีกว่าแล้วแล้วเรารู้ไหมว่า
เพิ่มเข้าไปหน่อยเพิ่มตรงนั้นหน่อยเพิ่ม
อันนี้มีความ
บอกมารู้มาเนี่ยจ้ะ
สถานที่เกิดเหตุเพิ่ม
อ๋อเพิ่งจะรู้ใช่ไหม
บริเวณทางเดินเท้า
ว่าเราขายเต่าเนี่ยมีความผิด
ภายในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งโซนด้านร้านค้าข้าง
เออแล้วเป็นไงพอเจ้าที่เข้าไปตรวจสอบใช่ไหม
ริมคลองน้ำ
บริเวณทาง
ค่ะ
แล้วเขาเจ้าที่
เดินเท้าครับ
บริเวณทางเดินเท้า
แจ้งอะไรเราบ้าง
เขาบอกว่า
ทางเดินเท้าครับ
ขายไม่ได้เขาเป็นสัตว์สงวน
อ๋อเป็นสัตว์สงวนแต่เราก่อนหน้านี้เราไม่รู้เลย แล้วเราไปรับมาจากไหนหรือยังไง
อ๋อคนเขาแถวนู้นเขาเจอเขาเก็บมาให้นะคะมีสองตัวเงี้ยเขาเก็บมาฝากขายแล้วก็มา
อ๋อ
บริเวณทางเดินเท้า
ขาย
แล้วเต่าพวกนี้เราขายไปทำอะไร
บริเวณทางเดินเท้า
เขาขายปล่อยนะจ๊ะ
ภายในตลาด
ฮะ
ขายปล่อย
น้ำ
อ๋อให้คนซื้อทำบุญเราเอาไปปล่อยนะ
ภายในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งโซนด้านร้านค้าข้างริมคลองน้ำ
ค่ะ
อืมได้กำไรเยอะไหม
ภายในตลาดน้ำ
ก็ตัว 20 30 สูงสุดก็ 30 บาทนะจ๊ะแล้วว่าเราขายแค่ราคาไม่แพงอะจ๊ะ
บางพึ่งโซนด้านร้านค้า
อ๋อก็แล้วแต่ขนาดมันด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เราจะบอกอะไรคนกับคนอื่นไหมที่เขาไม่รู้กฎหมายว่าเออเนี่ยไป
บริเวณทางเดินเท้าภายในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งโซนด้านร้านค้าข้างริมคลองน้ำ
ขายนกขายเต่าปล่อยเนี่ย มันผิดกฎหมาย เราจะพูดอะไร
ก็บอกที่เรารู้นะคะ
เออ
เรารู้แล้วจะบอกเขานะคะ
อืมถ้าเราเจอเราก็จะบอกเขานะว่าเตือนเขา ว่ามันขายไม่ได้ผิดกฎหมายใช่ไหม อืม สอบถามนิดนึงกรณีที่จำหน่ายเต่าหรือนกเนี่ยเพื่อปล่อยเป็นการทำบุญเนี่ย มันเป็นยังไงครับ
มันเป็นข้อผิดกฎหมายอยู่นะครับตอนนี้เพราะว่าตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2562 มาตรา 17 และมาตรา 92 คือการมีไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
อืมและเคสนี้เป็นยังไงครับที่มาที่ไปของเรื่อง
เคสนี้ก็คือจากการได้รับการร้องเรียนจากประชาชนไปยังหน่วยสายด่วน 1136 บก.ปทส.
อืม
เขาร้องเรียนมาว่ามีแม่ค้าจับเต่านามาขาย
อ
ครับผืม
ม
ซึ่งการมีสัตว์ป่าสงวน ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายจะมีความผิดตามมาตรา 29 ประกอบมาตรา 89 ข้อหาค้าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีหรือปรับไม่เกิน
อืม
1 ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
โหโทษหนักนะครับ
ใช่ครับแต่ว่าเรื่องนี้คือประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบข้อกฎหมาย
อืม อืม
อย่างเช่นพวกนกที่ปล่อยตามศาลเจ้านกกระติ๊บขี้หมูพวกตัวตะกรวดพวกนากทะเลถ้าเอาในชุมชนแถวบ้านเรานะครับแล้วก็จะมีเต่านาพวกนี้ครับการมีไว้ในครอบครองก็เป็นความผิดแล้วครับ
อ๋อไม่ต้องจำหน่ายถึงมันมีแค่ครอบครองก็เป็นความผิด
ถ้าเป็นจำหน่ายนี่ความผิดก็จะเท่าตัวขึ้นไปอีก
อ
ครับเพราะ
ืม
แล้วเต่านาอย่างเงี้ยไปปล่อยในคลองน้ำน้ำเยอะๆน้ำลึกๆก็ตาย
ฉะนั้น
อ๋อ
แทนที่จะได้บุญก็ไม่ได้ได้บาป
อันนี้ก็เป็น
เพราะว่าเขาอาศัยอยู่มันไม่ใช่ที่เขาจะต้องอาศัยอยู่ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ประมาณว่าอยู่ในน้ำตื้นๆได้แต่ว่าน้ำลึกๆเขาอยู่ไม่ได้
อ๋อ หมอเดิมเขาอยู่ท้องนาแต่ทีนี้พอมาปล่อยลงคลองปล่อยลงอะไรเนี่ย
ใช่ ใช่เขาก็ตาย
คือสภาวะแวดล้อมมันไม่ใช่ของเขา
ใช่เขาก็ตาย
ก็ทำให้เขาตาย
ครับ ไม่ได้บุญ
อืม ครับและ เคสเนี้ยที่ลงอะส่วนมากที่จะไปตรวจเนี่ยหรือว่าได้รับเรื่องร้องเรียนส่วนมากจะเป็นบริเวณที่ไหนบ้างอะไรบ้างยังไงครับ อย่างอาทิเช่นมีแหล่งท่องเที่ยวหรืออะไรต่าง
ส่วนใหญ่จะเป็นที่สถานที่ทำบุญทั้งนั้นแหละส่วนใหญ่ที่จะซื้อไปปล่อยถามว่านกอย่างที่เขาดักมาเนี่ย
อ๋อ อืม ครับ
เวลาที่เขาดักมาเนี่ย แล้วว่าพวกนี้บางทีก็ขาดน้ำขาดอะไรก็ตายในกรง แล้วเราก็เป็นการส่งเสริมให้คนดักสัตว์มาขายอีก
อืม อ๋อ
ซึ่งเราผมว่าไม่ควรที่จะมานั่งปล่อยพวกนี้อย่างปลาอย่างปลาไหลอะไรก็ยังได้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นพวกนกพวกอะไร
ครับ
แล้วซึ่งมันเป็นสัตว์คุ้มครองด้วยไม่ผมว่า
อืม
เราไม่ควรสนับสนุนอาชีพแบบนี้
วันนี้ที่ลงไปตรวจสอบมีกี่หน่วยครับ
มี2หน่วยครับมีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแล้วก็กองกำกับการ2บก.ปทส.สอบสวนกลางครับ
อืมครับฝากพี่ฝากถึงพี่น้องประชาชนหน่อยบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าเอ้ยการปล่อยเอาเต่าเอานกมาขายหรือไปปล่อยนกปล่อยปลาเนี่ยเป็นความผิด
ปล่อยปลาได้อยู่ครับแต่ยังนกกับเต่าเนี่ยถ้าเราเห็นนะเราไม่ควรสนับสนุนให้มีการค้าขายแบบนี้ซึ่งโดยตัวของมันแล้วเนี่ยเรามีไว้ในความครอบครองก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
อืม อืม
เราจะไปส่งเสริมให้เขาเนี่ยเวลาเขาดักทีเนี่ย เอาแค่เดินทางมาส่งให้ผู้จำหน่ายรายย่อยต่อเนี่ยเขาก็ต้องมีการสูญเสียนกก็ต้องอดน้ำตายบ้างอะไรบ้าง
อืม อืมก็เข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์
ใช่ครับ
อืม
เราก็ไม่ควรสนับสนุนอาชีพแบบนี้แต่ว่าอย่างปลาอะไรมันก็เป็นวิถีที่ทำบุญก็ได้อยู่เพราะว่าพวกนี้ปล่อยไปก็ยังไม่ตายแต่อย่างปลาไหลนี่ปล่อยลงคลองก็ตายนะครับ
อืม อืม อ๋อ
ปลาไหลเขาไม่ได้อยู่น้ำแบบนี้บางที เราก็ไม่ได้รู้ว่าคนประชาชนเขาไม่ได้รู้ว่าธรรมชาติที่เขาอยู่ แหล่งอาศัยเขาเป็นยังไงบางทีเราไปปล่อย เราด้วยความเจตนาดีก็จริงแต่ทำให้เขาแบบสูญเสียมากกว่า
อืม อืม
ครับก็อยากฝาก พี่น้องประชาชนให้เข้าใจก่อนจะปล่อยอะไรให้ศึกษา ธรรมชาติความเป็นอยู่ของเขาด้วยว่าปล่อยไปแล้วเขาจะอยู่ได้อยู่ไม่ได้
อืมแล้วก็ จะขายจะค้าอะไรเกี่ยวกับสัตว์ก็ต้องดูกฎหมายด้วย
ใช่
<laughs> โอเค